ฮัลโหล สวัสดีครับ ส่องพระไทยวันนี้ขออนุญาตพาชม รูปถ่ายหลวงพ่อกวยปีหกหนึ่งนะ วันนี้เอามาให้ชมกัน เป็น วัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งนะ ที่ผมก็อยากได้มานานแล้ว หลวงพ่อกวย ไม่ว่าจะปีไหนก็ได้นะ แต่ว่า ก็ได้ปีหกหนึ่งมานะ เมื่อเมื่อสองสามอาทิตย์ที่แล้วผมเช่านะ เช่าหลวงพ่อกวย แต่ว่าหลวงพ่อเล็กปลุกเสกอธิษฐานจิตนะ แต่ว่า พอดีไปรษณีย์เขาทำหายแล้วก็เขาก็รับผิดชอบมา แต่ว่าก็โชคดีนะ วันนี้มีน้องรักนะที่ รู้จักกันก็เอามาให้นะ เห็นว่าผมอยากได้ผมก็เลย เช่ามานะ ก็จะประมาณนี้นะ รูปหล่อ <coughs> ปีหกหนึ่งของหลวงพ่อกวย เห็นว่าก็มีราคาแพงแพงอยู่นะ รุ่นนี้แพงอยู่นะ แล้วแต่จีวรมากจีวร น้อยนะ เท่าที่รู้ แต่ว่าอันนี้ก็จัดว่า เยอะนะ จีวรเยอะนะ ราคาน่าจะสูงอยู่ ผมเอาลงกลุ่มแล้วนะ ถามเขาก็ว่าเป็นปีหกหนึ่ง แต่ว่าเขาก็ไม่ไม่บอกนะว่าเป็นเก๊เป็นแท้อะไรยังไง แต่ก็ช่างเถอะ เพราะว่าผมเคารพศรัทธาและ นับถือหลวงพ่อกวยอยู่แล้วนะ จาก คำบอกเล่าต่างๆ จากประสบการณ์ ต่างๆ แล้วก็จากโซเชียลต่างๆ แล้วก็ครูบาอาจารย์ต่างๆ หลายคนหลายสาย หลายองค์หลายสายนะ ต่างยกย่องแล้วก็ ชื่นชมนะว่าหลวงพ่อกวยเป็นพระที่เก่ง แล้วก็รูปภาพของท่านแม้แต่ แม้จะไม่ทันท่านเสกนะ ก็ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ และก็มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะ วันนี้ ผมก็ไม่รู้นะว่า ปีหกหนึ่งมีกี่แบบ แต่ว่า ของผมได้แบบนี้นะ วันนี้เอามาชมกัน ยังยังมีใหม่อยู่เลยนะ เท่าที่ผม ถ้าที่ถ้าดูองค์จริงนะ แต่ว่าในกล้องมันอาจจะมัวๆหน่อย แต่ว่าองค์จริงเนี่ยยังใหม่ๆอยู่เลยนะ ผมได้มาแล้วก็ เอาขึ้นคอเลยนะเนี่ย ก็สวยนะ พอดีนะ ผมเห็น ลูกศิษย์ลูกหาท่านแขนไม่รู้รุ่นไหน รู้สึกว่าออกจะใหญ่ๆหน่อย แต่ว่า องค์นี้ก็พอดีนะ พอดีนะ พอดีสวยมากนะ ก็จะประมาณนี้นะ ด้านหน้า ด้านหลังก็จะประมาณนี้ เรียกได้ว่าเป็นรูปภาพที่มีประสบการณ์ เยอะมากนะที่ประเทศไทยน่าจะอันดับหนึ่งนะถ้าเป็นภาพถ่ายนะเท่าเท่าเท่าที่มีข้อมูลมานะอันนี้ผิดถูกอะไรก็ขออภัยนะ แล้วก็ผมก็เป็นหนึ่งนะที่ ได้ฟังแล้วก็ได้รู้เรื่องราวเหล่านั้นนะจนเกิดทำให้อยากได้แล้วก็อยากได้มาบูชานะสัก ชิ้นสักอันต่อไปผมก็ยังจะเช่ามาต่อนะผมอยากได้ปีหกสี่นะกับหกหกสามนะ แต่ว่า ก็ขอเอาหกสี่ก่อนนะเพราะว่ายังยังไม่แพงแล้วก็จะเอามาถ่ายให้ให้ชมกันนะ นี่ครับชมกันชัดๆนะเป็นรูปภาพที่มีประสบการณ์มากที่สุดนะเรียกขอขอขอพูดว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน หลวงพ่อกวย ชุดตินทโล อ่าก็ดีใจนะที่ได้ เป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้วก็ได้ ท่านมาบูชาพกติดตัวนะ ก็ได้ยิน เกียรติศักดิ์ของท่านนะเป็นพระที่รักลูกศิษย์มากนะเป็นพระรักลูกศิษย์มากนะแม้แต่หลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะ ก็ยังยอมยอมใจนะว่าท่านเป็นพระที่รักลูกศิษย์มากแล้วก็หลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนก็ก็แนะนำนะว่าให้ ไปกราบหลวงพ่อกวยนะหรือว่าเอาวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยมา ไว้ติดตัวนะ ก็ดีใจนะที่ได้มาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้วก็ได้เคารพบูชาสักการะบูชาท่านนะ <coughs> พุทธคุณเท่าที่รู้น่าจะเด่น ทาง ควบคุมทุกด้านนะ เด่นทางโชคลาภป้องกันแต่ว่า ทุกด้านนะเท่าที่รู้มีประสบการณ์มาลูกศิษย์ลูกหามีประสบการณ์มาก็จะครบทุกๆด้านนะ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยปีหกหนึ่ง อันนี้ผมเอาลงกลุ่มแล้วนะสอบถามแล้วก็ เขาก็ยืนยันว่าเป็นปีหกหนึ่งนะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะเอามาให้ชมกันนะ เป็นรูปภาพที่มีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งนะที่ประเทศไทยใครที่ชื่นชอบนะ หรือว่าเคารพศรัทธาหรือว่าอยาก ใช้วัตถุมงคลต่างๆดูก็รูปภาพนี้ก็แนะนำนะเพราะว่าราคาก็ยังไม่แพงนะหลักร้อย หลักร้อยไม่จำเป็นต้องปีหกหนึ่งก็ได้ แล้วก็เอาปีหกสี่ก็ได้นะราคาหลักร้อย น่าจะไม่ถึงสามร้อยนะปีหกสี่ สวยนะปีหกสี่ผมก็อยากได้นะเพราะว่า มียันมงกุฎพระพุทธเจ้านะข้างหลังก็เป็นยัน ประจำตัวของหลวงพ่อกวยหรือว่าเป็นยันที่ หลวงพ่อกวยถนัดอีกยันหนึ่งนะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะเอามาให้ชมกันนะ